สวัสดีครับ กลับมาช่วงเย็นแล้วนะครับ หลังจากเรา แช่เม็ดถั่วแขกดำไว้ในน้ำนะครับแปด ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ผมแช่ตอน สิบโมงเช้า ตอนนี้ หกโมงนิดๆ หกโมงเย็นนิดๆนะครับ อ่า เม็ดเริ่ม อ่า ขยายตัวเริ่มฟู บางเม็ดก็เริ่มแตกแล้วนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยครับ บางเม็ดก็เริ่มแตก เห็นกันไหม ครับผม ตอนนี้เรามาทำการล้างนะครับ ล้าง ล้างแล้วก็คัดแยกเม็ด ที่เสียหรือว่าที่คิดว่าจะไม่งอกออกนะครับ ทำการล้างก่อน การล้างก็จะมี เอ่อ ตะแกรงนะครับ แล้วก็ ผ้าแยงไว้กันเม็ดนะครับ อืม แล้วเราก็เทลงไปเลย มันขยายตัวมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราล้างเสร็จนะครับ ล้างจนน้ำใสนะครับ สักน้ำสักประมาณ สองสาม น้ำนั่นแหละ จนกว่าน้ำจะใสอะไรครับ แล้วเราก็ เอามาผึ่ง นะครับ ตอนนี้ทำการล้างก่อน อันนี้ผมไม่ได้ใช้ อันนี้นะ ผมใช้ผงกันเชื้อรานะครับ แต่ถ้าใครไม่มีผงกันเชื้อราเนี่ย ใช้ปูนขาวก็ได้นะครับ พอดีเมื่อเช้าเดินไปตลาดแล้วเจอผงกันเชื้อราขายพอดีก็เลย เอามาใส่ นี่ก็จะประมาณนี้ เมื่อเช้ากิโลหนึ่งนะครับเนี่ย จับดูคร่าวๆวัดดูคร่าวๆตอนนี้น่าจะประมาณ โอ้ได้อยู่ประมาณโลครึ่ง ครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอดีวันนี้ฝนตกเลยไม่ได้ไปล้างข้างนอกครับ ปกติจะล้างอยู่ข้างนอกจะล้างง่ายกว่านี้เยอะเลย เนี่ยแล้วก็ซาวไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ซาวจนน้ำเริ่มใสครับ อืม บางเม็ด บางเม็ดก็จะเริ่มแตกตัวแล้วครับ เห็นไหม เนี่ย เออ ครับ ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆจนน้ำใส เพาะง่ายครับ เพราะถั่วงอกไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ จะเพาะเป็นแบบ เอ่อ ทำกินในครัวเรือนก็ได้ หรือจะเพาะเป็นเชิงธุรกิจก็ได้ แต่ถ้า เพาะทำกินในครัวเรือนบางทีก็ไม่จำเป็นต้องมี เอ่อ ผงกันเชื้อราก็ได้นะ น้ำที่สามนะครับ อ่า น้ำเริ่มใสแล้ว เดี๋ยวขอล้างสักสี่น้ำห้าน้ำแล้วกันครับ อยากให้ใสๆไปเลย แล้วก็ ผึ่งถั่ว ต่อไป เนี่ยเนี่ยเม็ด เม็ดอย่างนี้เก็บออกก็ได้นะครับนี่ อย่างนี้น่าจะไม่งอกหรอก ครับ อ่ะ น้ำที่สาม ทำเหมือนเดิมครับ กรอง น้ำที่สามผ่านไป น้ำที่สี่ เนี่ย เม็ดอย่างเงี้ย เก็บทิ้งได้เลยนะครับนี่ ยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยเริ่มใสแล้วครับ น้ำที่สี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวซาว กรองน้ำที่สี่ครับผม กรองน้ำที่สี่แล้ว ล้างอีกสักน้ำสุดท้ายครับ น้ำที่ห้า สุดท้ายละ รอบนี้ขอใช้น้ำเยอะหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับวันนี้เสียงฝนตกพอดีวันนี้ฝนตก เสียงอาจจะก้องกว่าวันอื่นๆหน่อย น้ำเริ่มใสแล้วครับ น้ำนี้น้ำสุดท้ายแล้วล่ะ เนี่ยครับเม็ดที่มันไม่สมบูรณ์มันจะลอยขึ้นมาอย่างนี้ครับ อืม เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราเจอเราเก็บออกได้เลยก็ได้นะครับมัน คือถ้าเราไม่เก็บออกตอนนี้นะโอกาสที่จะทำให้ถั่วงอกที่เราเพาะ ลงไปในถังเพาะครับมีโอกาสเสียได้นะครับ จะเน่ามันจะมีโอกาสเน่านะครับ นะครับกรองน้ำสุดท้ายกัน ถ้าเจอก็เก็บก่อนเลยเปลือกเปลือกพวกนี้ กรองน้ำสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็มาเกลี่ย เกลี่ยให้ถั่วงอกมันพอดีกันนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครมีตะกร้าที่มันใหญ่กว่านี้ก็ก็ก็น่าจะจะใช้ได้กว่าอันนี้นะครับ แต่ของผมมันมีแค่นี้เนาะก็เลยใช้ขนาดนี้ไปก่อน อยู่ในช่วงทดลอง เนี่ยครับ ถ้าเม็ดเจอเม็ดอย่างเงี้ย เก็บทิ้งได้เลยนะครับ ยังไงก็ไม่งอก ถ้าถ้าเราเอาปล่อยลงไปไว้ในถังปลูกอะ ถังเพาะอะ มันจะมีโอกาสเสีย ทำถั่วงอกตัวอื่นเสียไปด้วยนะครับก็ทำให้ถั่วแขกดำเราเนี่ย เน่าไปด้วยก่อนที่มันจะเป็นถั่วงอก ปัญหาการแก้ไขเรื่องโรคเรื่องอะไรก็จะเยอะขึ้นนะครับ อืม เนี่ยประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะ พักไว้อย่างนี้นะครับ พักไว้อย่างนี้ให้มันสะเด็ดน้ำ แล้ว พรุ่งนี้ตอนเช้า เดี๋ยวจะพาไปลงถังเพาะกันครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม